สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายจากออสเตรเลียค่ะมื้อนี้พาเฮ็ดสปาเกตตีคาโบนาราอาหารฝรั่งเอาใจผัวค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเจ้ยก็มักคือกันเด้อจ้าพี่น้องอาหารฝรั่งเจ้ยก็สิมักเป็นพวกพาสต้านี่แหละค่ะใส่สเปกใส่เบคอนหลายๆแซ่บแซ่บค่ะ อันนี้เป็นสเปกนะคะ สเปกก็สิเป็นเบคอนชนิดนึงนั่นแหละค่ะคั่วเบคอนค่ะคั่วเบคอนขั้นตอนนี้บ่ต้องใส่น้ำมันนะจ้าพี่น้องขั้นตอนนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันค่ะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันเขาก็สิออกมาเองค่ะเจ้ยคั่วไฟกลางนะคะคันคั่วไฟแห้งมันก็สิฟงออกนอกกระทะแบบในรูปในในคลิปนั่นนะจ้า ไม่ต้องคั่วให้เขาแบบว่าแห้งมากนะคะ ส่วนตัวชอบแบบฉ่ำๆคั่วได้ตามภาพตามคลิปแล้วแล้วก็สิมาใส่หอมใหญ่กะละกะเฮ็ดจ้าผัดให้เฮ็ดแล้วก็หอมใหญ่สุกดีก็สิมาตามด้วยครีมค่ะ เป็นครีมนมสดบ่อยู่นี่เอิ้นอันเขียนไว้ว่า thick cream เออหั่นแหละกะสิหน้าตาแบบนี้นะสิเป็นครีมนมสดนั่นแหละค่ะพี่น้องใส่ครีมลงไปใส่พาเมซานชีสลงไปค่ะบัดที่นี่ก็สิคนคนคนเคี่ยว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 ให้ thick cream ให้ครีมของเฮานี่มันข้นๆขึ้นมาแน่จักหน่อยค่ะก็สิมาซิมเบิ่งได้อบัดที่นี่เพราะว่าเบคอนกับอันชีสมันก็มีรสชาติเค็มย่านมันเค็มเกินไปก็เลยว่าเอ้ามันบ่ทันได้นัวเจ้ยก็เลยมาเติมมันเกลือกับพริกไทยค่ะ เติมพริกไทยเพิ่มความหอมบัดที่นี่ก็สิคนต่อไปค่ะเคี่ยวต่อไปให้น้ำน้ำซอสคาโบนาราของเฮานี่มันข้นๆเหนียวๆจักหน่อยค่ะก็สิมาใส่เส้นสปาเกตตีท้ายสุดค่ะ อันนี้เจ้ก็ไปต้มไว้แล้ว แต่ว่าขั้นตอนการต้มไม่ต้องต้มให้แบบว่าสุกจนเละนะคะ เพราะว่าเฮาก็สิเอามาคนกับน้ำซอสเฮาตัวอยู่เด้อให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อเข้าแก้วเข้าเกลือค่ะบัดที่นี่สิเติมเนื้ออกไก่ไปนำค่ะ เนื้ออกไก่ต้มนะคะเพราะว่าไปสั่งอยู่ร้านอาหารเห็นเขาเจ้าใส่มาให้ก็เลยว่าเออมันก็แซ่บดีค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ไข่แดงลงไปนะใส่ไข่แดงแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ ขั้นตอนนี้สิเฮ็ดให้อันสปาเกตตีคาโบนาราของเฮามีสีเหลืองทองสวยงามน่ากินจ้า เป็นจังไดเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องเป็นเมนูที่ง่ายๆเลยเด้อเฮ็ดบ่ยากเลยจ้าแค่มีเบคอน มีพาร์เมซานชีสมีไข่แดง แล้วก็มีเส้นสปาเกตตีมันขาดบ่ได้อยู่แล้วเนาะ บางคนเขาเจ้าก็สิบ่ใส่เห็ดบ่ใส่หอมใหญ่แต่ว่าเจ้ยมักเจ้ยก็สิใส่ไปค่ะ ตบท้ายด้วยพาสลีย์ค่ะ พาสลีย์นี่ลักมาจากเฮือนพ่อใหญ่เว้นกับแม่ใหญ่เจนข้างบ้านนี่แหละจ้า คันแต่ละมื้อนี่บ่ได้ลักนี่แนวกินมันสิบ่แซ่บเด้หรือจังใดหรืออีหยังจังใด ค่ะเพราะว่าเฮือนเจ้าของบ่ได้ปลูกไว้บ่ค่อยได้ใส่จ้า อันก็เลยเอามาให้อ้ายซิมอ้ายก็ค่ายุ่งยากนำชันโรงเพิ่นนั่นล่ะค่ะชันโรงหรือขี้สูดนั่นเอง อันอยู่นี่เขาสิเอิ้น native bees บ่มีหลายสายพันธุ์เลยค่ะ มีคนถามมาว่าเลี้ยงไว้เฮ็ดหยังเลี้ยงชันโรงไว้ทำไมอ้ายก็เลยบอกว่าเป็นความรักเป็นความชอบค่ะก็สิคือแบบว่า <laughs> ก็สิก็เจอมากินเบียร์แล้วก็เลยว่าแล้วแล้วสิเทียบใส่กับเจอจังซี่นะฉันก็มักผึ้งมักชันโรงว่าซั่นว่า แต่น้ำผึ้งของชันโรงอร่อยมากค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวนิดๆอร่อยกว่าน้ำผึ้งหลวงอีกนะส่วนตัวเจยเจยบอกว่าแบบเขาจะไม่หวานมากค่ะ ในส่วนของอันสปาเกตตีคาโบนาราของเฮานี่ สเปกจัดเต็มเบคอนจัดเต็มค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บไม่พูดอันล่องใส่เนื้ออกไก่ต้มลงไปน้ำเด้อค่ะพี่น้องเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายค่ะ <laughs> หุ่นแบบนี้ยังสิต้องการโปรตีนอีกอยู่พอเจ้ยเธอก็ว่ากันไป เธอสมควรลดโปรตีนเธอ อันนี้เป็นหน้าตาสเปกจ้ะ